สวัสดีครับสวัสดีครับผม เรามาทำอะไรกันครับ
อ่ายืดผมครับ
ยืดผม
ครับ
ที่ที่นัดเอาไว้ปะ
ใช่ครับผม
มาจากยโส
ใช่ครับผม
อ๋อขออนุญาตครับเชิญเลยครับนั่งนั่งนี่ก่อนเลยนั่งนี่ก่อนโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาต สัมภาษณ์นิดนึงนะ
ครับ
คุยได้อยู่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราขยับมาตรงนี้นิดนึงอ่าน้องขยับมาตรงนี้นะพี่นั่งด้วยพี่นั่งด้วยเราขยับมาตรงนี้อ่าขออนุญาตติดไมค์นิดนึงนะ
ครับผม
โอเค มาจากยโสกันเหรอ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ทั้งสองคนเลย
ครับผม
โอ้เราเห็นช่องทางติดต่อมาจากทางไหนครับ
ใน TikTok ครับ
TikTok ครับ
ใน TikTok เหรอ
ครับผม
ดูทุกวันเลย
ทุกวันครับพี่ดูพี่
ทุกวันครับ
ดู
รีวิว
หมายหมายถึงว่าดูอะไร
ดูพี่
ผู้หญิงดูผู้หญิงใส่บิกินี่
ดูการตัดผมครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋ออันนั้นดูดูประจำอยู่แล้วแล้วบังเอิญรูดมาเจอของพี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ขึ้น feed มาขึ้น
อืม
feed
ขึ้นขึ้นอะไรนะ
พี่ดิครับ
ขึ้น feed
ขึ้นฟีด
ครับ
ใน TikTok ก็เลยเข้ามาดูก็เลยกดติดตามไปครับ
อ๋อ เหรอ
ครับ
แล้วทำไม ทำไมแบบดูแล้วรู้สึกว่าต้องมาหาพี่ที่นี่เนี่ย
รู้สึกว่าพี่ทำได้ดีมากครับผมรีวิวจากลูกค้าครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อ แล้วเดินทางมาที่นี่ใช้ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งครับเกือบสองครับ
ชั่วโมงครึ่ง
ใช่
ประมาณกี่กิโลนึงเป็นร้อยเนาะ
ไปกลับก็เกือบร้อยสามสิบครับ
ใช่ไหม
ครับผม
โอ้ร้อยสามสิบเราเราอยู่ในเมืองเลยไหมยโส
ไม่พี่เอ่อก่อน
ไม่ไม่ไม่เชิงผมอยู่แบบว่าชานเมืองอะครับ
ชานเมือง
กึ่งกึ่งร้อยเอ็ดกึ่งยโสพี่
กึ่งร้อยเอ็ดยโส
เหรอ
ครับมันอยู่ชานเมืองร้อยเอ็ดครับแต่อยู่ในเขตยโส
ครับผม
อ๋อ
อืม
นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็น เอฟ ซี ก็ว่าได้เนาะ
ครับผม
มาจากจังหวัดยโสเลยแต่งงานมีครอบครัวกันหรือยังครับ
ครับ ยังครับ
ยังครับ
ยังเลย ที่เราคุยกันไว้คือเราเราจะทำอะไรนะ
ยืดผมครับแล้วก็ย้อมครับ
ยืดผม ขอโทษนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตเนาะ อ๋ออันนี้น่าจะ หนีบๆมาบ้างหรือว่าเอาหวีลูบๆมาเนาะ
ครับผม
มันก็จะมีความฟูๆหน่อยเนาะ
ครับ
ยืดผมแล้วก็อยากจะย้อมด้วย
ครับผม
ให้หน้ามันดูไบรท์ดูแบบ ดูสดใสขึ้น
ครับผม
นะครับ
ครับ
ยังไม่มีครอบครัวเนาะ
ยังไม่มีครับ
แหมสงสัยดูคลิปพี่แล้วแบบส่วนใหญ่แล้วคนไม่มีครอบครัวแม่งพอทำออกไปหล่อปุ๊บมีลูกมีเมียหมดเลย
ก็อยากมีเมียครับ
ก็เลยก็เลยรู้สึกว่ากูต้องมาหาพี่ให้ได้สักวันหนึ่ง
ก็อยากมีเมียพี่
ใช่ไหม
ก็อยากมีเมียพี่
ใช่ไหม แสดงว่าอยากมีเมียแล้วนี่
อยากครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหดูดูคลิปพี่แล้วรู้สึกว่าแบบส่วนใหญ่คนไม่มีเมียมาทำแล้วกลับไปมีเมียกันหมดทุกคน
ครับ
อ๋อทำวันนี้ทำสองคนเลยไหมเนี่ย
ทำคนเดียวครับผม
อ้าว แล้ว อีกคนนึงไม่ทำเหรอคนนึง
ครับผมมาเป็นเพื่อนน้องครับ
มาเป็นเพื่อน อ้าวแล้วเราทำไมไม่ทำด้วยอ่ะ
ผมผมไม่มีตังค์ครับพี่
จริงอ่ะไม่มีตังค์
ครับ
แต่ว่าน้อง น้องนี่คือมีตังค์
ใช่ครับน้องก็เลยให้มาเป็นเพื่อน
อ๋อ น้องให้มาเป็นเพื่อน
ครับ
แต่จริงๆก็อยากทำนั่นแหละ
ใช่ครับ อยากทำหัวมันฟู
โอ้เรามาไกลด้วยนะหัวฟูไหนลองลองลองเสริงเสริงหัวสิ เสยเสยหัวสิ
ครับ
โอ้ฟูเลยเนาะ ฟูเลย ถึงว่าอะไรไม่มีลูกไม่มีอะไรเนี่ย
<laughs>
ไม่ได้กอดขวดอย่างเดียวนะ
ครับกอดใส่
กอดกอดเสาเถียงด้วย
ครับ
อืม เอางี้เอาไหมล่ะเดี๋ยวพี่จะยืดให้ ยืดให้ฟรีเลยวันนี้
จริงเหรอพี่
จริง
ขอบครับพี่
เอาไหม
เอาครับ
เอาใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าแบบคนนี้มาแล้วก็ หล่อกับคนเดียวยังไงอยู่อ่ะเข้าใจปะ
ครับ
พี่ก็เลยคิดว่า เออถ้ามาด้วยกันพี่ก็อยากให้หล่อเหมือนกัน
ครับผม
เนาะ
ครับ
สรุปแล้วคือวันนี้พี่ยืดผม ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้เราฟรีเลยวันนี้
ขอบคุณครับพี่
ครับผม
<laughs> แล้วผมคิดว่าจะมานั่งรอน้องเฉย
อ๋อตอนแรกคิดว่าจะมานั่งนอนน้องเฉยๆอ่ะถามพี่ถามตรงแล้วเราก็ตอบมาตรงว่าผมไม่มีตังค์
ครับ ครับ
มันก็สะกิด สะกิดพี่เลยทีนี้ นะอันไหนพี่ให้ได้พี่ก็ให้ วันนี้ก็ถือว่า เราเป็นผู้โชคดีแล้วกัน เนาะ
ครับ
จะได้แบบหล่อๆกลับบ้านทั้งสองคนเนาะ
ครับขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับ
โอเคไป ครับผมไปทำเลย ไป ขึ้นขึ้นเตียงสาทั้งสองคนเลย ไปพร้อมกันเลย เป็นไงบ้างครับน้อง
ดีมากเลยครับพี่
ดีมากเลยใช่ไหม
ครับขอขอบคุณมากครับที่ทำให้ผม
ครับ รู้สึกว่าหล่อขึ้นเลยนะเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหตายแล้วจากไม่มีเมียพี่ว่า ต่อไปคงเมียสามลูกสองอ่ะ
ก็
โอเคเนาะ
ครับผม
บำรุงนิดนึงก็ได้นะครับใช้ทิทเมนต์นะครับนั่นเป็นทิทเมนต์ของตัวนี้นะ นะเอาทิทเมนต์ของพี่นะครับ
ครับ
ตัวนี้นี่ตัวนี้อ่ะมันเป็นโปรตีนนะครับมันโปรตีนมันจะช่วยที่จะอ่า ชำระล้างสารเคมีที่ตกค้างบนหนังศีรษะมันจะเหมาะมากสำหรับคนที่ยืดผมหรือว่าทำเคมีต่างๆนะครับเวลาเราบีบก็คือบีบเท่าบีบมาอ่าใส่ฝ่ามือเท่าเหรียญสิบนะครับแล้วก็นวดไปที่โคนจะหลุดปลายได้เลย
ครับ
นะครับถ้ามีเวลาก็หมักไว้สิบถึงยี่สิบนาทีแต่ถ้าเราไม่มีเวลาสระผมเสร็จปั๊บล้างออกแล้วก็ใช้ตัวนี้นวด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 เราก็ล้างออกประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็ล้างออกได้เลย
ครับผม ครับ
นะครับ
ครับผม
วันนี้พี่ก็โอ้ดีใจนะครับที่ได้ทำผมให้น้องเนาะ เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีมากเลยครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถามหน่อยว่าเราได้เตรียมกันไหม
ไม่ได้เตรียมครับ
ไม่ได้เตรียมเลย
ครับ
ใช่ไหมครับหลายคนอาจจะมองว่าแบบเอ้ยพี่คงจะนัดน้องมาอะไรเงี้ย
ครับ ไม่ครับ
คือเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะอย่าลืมนะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
แล้วพี่ก็ไม่รู้ด้วยว่าเราเรามากันสองคน <laughs> ถูกไหม
ครับ
โอเคก็เขาเรียกว่าเป็นบุญภาวาสนานะครับน้องบอกว่าน้องไม่มีตังค์วันนี้พี่จัดให้เลย นะครับ
โอ้ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
หล่อแล้วนะทีนี้นะโอเคครับเดี๋ยวนั่งรอเพื่อนกันครับนู้นเลย วิธีการดูแลนะครับผมอ่าเราสระผมนะครับสระผมด้วยแชมพูนะครับแล้วเราก็แนะนำนะครับแนะนำให้ใส่เป็นทรีทเมนต์นะตัวนี้เป็นโปรตีนมันจะเหมาะสำหรับผมที่ผ่านเคมีมานะครับไม่ว่าจะเป็นยืดดัดทำสีอย่างผมของเราเนี่ยครับทำสองอย่างพร้อมกันนะครับสมควรที่จะใช้เป็นโปรตีนนะครับตัวนี้จะช่วยชำระล้างสารเคมีที่ตกค้างบนหนังศีรษะด้วยบำรุงหนังศีรษะแล้วก็จรดปลายผมเลยนะครับและที่สำคัญไม่ต้องกลัวแพ้นะตัวนี้นะเป็นออร์แกนิก
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีสารซิลิโคนด้วย นะครับใช้ยังไงสระผมเสร็จปั๊บนะครับสระผมเสร็จปั๊บล้างแชมพูเสร็จนะครับบีบตัวนี้นะครับออกมาเท่าเหรียญสิบเท่าเหรียญสิบที่ฝ่ามือเรานะครับอ่าแล้วก็นวดนวดนวดโคนจรดปลายถ้ามีเวลาให้ทิ้งไว้สิบถึงยี่สิบนาทีนะครับอ่าไปนั่งเล่นก่อนหมักผมไว้อะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยล้างออกนะครับแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ใช้เหมือนครีมนวดนะครับนวดนวดนวดสักหนึ่งนาทีแล้วก็ล้างออกนะครับมันจะเติมโปรตีนเข้าสู่เส้นผม นะครับทำให้เส้นผมนะครับเรามีน้ำหนักมันจะช่วยปิดจุดผมด้วย เนาะ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับผม
โอเคครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากๆเลยที่โอ้ให้ความไว้วางใจพี่ เนาะได้เดินทางมาหาพี่จากจังหวัดอะไรนะ
ยโส
ยโสธรนี่พี่ก็ถือว่าพี่ อ่ามอบสิ่งดีๆให้น้องละไม่ขออะไรมากถ้าวันหนึ่งถ้าเรามี พี่ก็อยากให้เราช่วยเหลือสังคมด้วย มอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเหมือนที่เราได้จากพี่ไป นะครับ โอเคไหม
ใช่ครับ
โอเคครับวันนี้โชคดีนะครับขอบคุณมากครับน้องเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับผม